กลิ่นอะไรวะ มันได้กลิ่นผมวะทุกคน ก็สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมเนี่ยอยู่ที่ป่านะ เพราะว่าตอนเนี้ยคือปัญหามากเลยพี่ๆ เพราะว่าผมอยู่บนต้นไทรอ่ะ คือเอางี้นะ เมื่อกี้ผมเจอเข้ากับสมิงป่าเนี่ย มันไล่ล่าผมเนี่ย เหงื่อผมแตกหมดเลยตอนนั้น ดีนะผมขึ้นมาต้นเนี้ย เมื่อกี้ผมเนี่ยวิ่งหาต้นไม้ตั้งนานนะ ไม่ค่อยเจอ พอดีว่าเจอเข้ากับต้นไทรต้นเนี้ย ดีนะที่มันปีนง่าย ไม่งั้นเนี่ยผมเนี่ยอาจจะเสร็จมันไปแล้วนะพี่ๆ นะ ผมไม่รู้ว่ามันจะกลับมาตอนไหนนะพี่นะ แต่การเปิดตัวรอบเนี้ยคือมันไม่ทันได้ตั้งตัวพี่ๆ คือผมรีบจัดอะ มันน่าจะอยู่แถวข้างล่างมั้งพี่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะรอดูสถานการณ์เลยนะว่าไอ้สมิงเนี่ยมันจะกลับมาไหมพี่นะ ถ้าพี่ๆ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆ ไป เดี๋ยวผมเนี่ยจะคอยเฝ้าดูสมิงต่อ ไม่รู้มันจะขึ้นมาตอนไหน แต่มันไม่สามารถขึ้นมาได้แน่พี่ๆ ผมเนี่ยอยู่บนต้นไม้ก็สูงพอสมควร ก่อนที่มันจะมาเดี๋ยวผมเนี่ยขอซุ่มดูไว้ อยู่บนต้นไม้เนี่ย จะขอแบบไม่เสียงดังพี่นะ คลิปเนี้ยผมเนี่ยอาจจะไม่พูดมาก เดี๋ยวกลัวมันจะเห็น แล้วก็อาจจะขึ้นมาได้นะพี่นะ ผมจะคอยซุ่มดูอยู่ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวรอดูกันเลยพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเฝ้าดูก่อนนะพี่นะ รอบป่า เมื่อกี้ผมหาต้นไม้ตั้งนาน วิ่งมาคือผมเนี่ยคือเหนื่อยมากเลยนะ เหงื่อแตกหมดเลย อยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงเสือร้องเลยพี่ ผมก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็ผมก็เจอเสือตัวหนึ่งอ่ะ คือมันวิ่งมาใกล้ๆ แล้วทีนี้ผมก็ตื่นขึ้นมา ผมไม่ทันได้ตั้งตัวก็วิ่งเลยอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างบนกับข้างล่างอ่ะ คือมันสูง เสือไม่สามารถขึ้นมาได้นะ ฝนเนี่ยเพิ่งจะหยุดตก เพราะว่าเมื่อกี้ผมหลับสนิทนะ ฝนตกก็ทำให้แบบว่าผมเนี่ยง่วงนอน แล้วก็ไม่ทันรู้ตัวว่ามันมาตอนไหน รอบเนี้ยผมจะเป็นไงก็เอาใจช่วยนะพี่นะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ กูว่าแล้ว เหี้ยอยู่นู้นน่ะ พี่ๆ เห็นไหม มันอยู่นู้นน่ะ มันเห็นบอกว่าไอ้เหี้ย ยืนก็ลำบากในต้นไม้แม่ง บนต้นไม้แม่งมดเยอะพี่ๆ คือตอนเนี้ยผมโดนมดกัดโคตรเจ็บเลย ลงไปก็ไม่ได้นะพี่ๆนะ เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างนะพี่ๆ มันมาแล้ว ก็เจ็บไม่ถึงนั้นเลย อ๋อ เชี่ยแม่งมาตอนไหนวะแม่ง คือเมื่อกี้นะพี่ๆนะ ผมปีนต้นไม้ต้นนั้นนะ แต่มันปีนไม่ได้ กลัวต้นไม้มันหักพี่ๆ ผมเลยขึ้นมาปีนต้นนี้แทน เมื่อกี้เกือบเสร็จมาแล้วพี่ๆนะ ดูเหมือนกับว่ามันกำลังจะหาผมอยู่ ตอนนี้ฟ้าร้องดังมากเลยพี่นะ ตอนนี้มันยังไม่เห็นผมเลยว่ะพี่ๆ ตั้งกล้องก็ไม่ได้นะพี่ๆนะ เพราะว่าผมอยู่บนต้นไม้ก็ต้องถือไว้ตลอดเวลาเลย มันอยู่ไหนแล้ววะ
ไอ้เจ้ามนุษย์ ข้าได้กลิ่นของเจ้า
อะไรวะ
เจ้าโผล่หัวมาเถอะ ข้าจะเฝ้าอยู่แถวนี้ล่ะ
ทำอะไรวะ กลิ่นอะไรวะ มันได้กลิ่นผมวะทุกคน
เจ้าไม่พ้นข้าหรอก
ไอ้สัตว์ กูจะดูดิว่ามึงจะขึ้นมาได้เปล่าไอ้เหี้ยบนต้นไม้อะ มาทำเหี้ยอะไรเฮ้ย
แน่จริงก็ลงมาสิ
ใครจะลงไปให้มึงฆ่าตายควายเอ้ยเหี้ยกูไม่โง่ ไม่มีใครลงมาให้มึงกินฟรีหรอกมึงอย่ามั่วนะเฮ้ย
เจ้าลงมาสิ
ฮะ
ลง ลงมาให้ข้าหอมแก้มหน่อยสิ
นี่มันจะเล่นกลอุบายกูเหรอฮะมึงคิดว่ากูโง่เหรอมึงอย่ากูไม่ลงเชื่อมึงหรอกไอ้สมิงโง่
เราเป็นผู้หญิงนะ
ผู้หญิงเหี้ยอะไรเมื่อกี้มึงวิ่งไล่ตามกูไอ้สัตว์ กูเห็น
<laughs> เจ้านี่ก็ฉลาดดีนี่หว่า
ไอ้สัตว์กูเดินป่ามาตั้งนานทำไมกูจะไม่รู้ กูไม่โง่ลงไปให้มึงฆ่าหรอก ต้นไม้ก็ยืนลำบากยังไงแม่งโคตรเจ็บขาเลย กูว่ามึงไปเถอะไอ้เหี้ยมึงรออะไรมึงบ้าเปล่า
เจ้าไม่ลงมาหาข้าหน่อยเหรอสุดหล่อ ข้าแค่ผู้หญิงที่เดินมาเฉยๆ มาช่วยข้าหน่อยสิ
มึงนั่งทำไร
โอ้ สุดหล่อใจร้ายเกิน ลงมาหาเราหน่อยสิเราอยากกิน ข้าวเราไม่ได้กินข้าวมานานแล้วนะ
มึงคิดว่ากูจะลงกลอุบายของมึงเหรอฮะ มึงอยากกินกูมึงก็บอกมา
โอ้มัน เราเป็นคนดีนะเราไม่ใช่คนใจร้าย
ทุย
เราไม่มีที่อยู่เลย
คนที่ไหนอยู่ในป่ามึงบ้าเปล่าคนเดียว กูไม่เชื่อมึงหรอก
เราโดนคนอื่นทิ้งมาดิ
มึงเชื่อกูโง่หรอกูถามจริงฮะ
<laughs> เจ้าเนี่ยมันช่าง รู้ดีซะเหลือเกิน <laughs>
โอ้ แม่ง ยืนก็ลำบากชิบหายเลยขวยเอ้ย หัวเราะเหี้ยอะไร
ช่วยผมด้วย ผมโดนทิ้งมา ช่วยผมด้วย ผมไม่มีที่อยู่เลย คนที่อยู่ข้างบนน่ะลงมาหาผมหน่อยได้ไหม เอ้ย มาผมหน่อยได้เปล่าพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเอ้ย ผมไปหาพ่อหนุ่มได้เปล่า
มึงขึ้นมาไม่ได้หรอกเฮ้ย
ผมขอขึ้นไปอยู่ด้วยได้เปล่าพ่อหนุ่ม
มึงบ้ามึงขึ้นต้นไม้ทำเหี้ยอะไร ที่สูงมึงจะขึ้นไปทำไมมึงบ้าเปล่าเฮ้ย
พ่อหนุ่มผมเป็นต้นไม้ไม่เป็นช่วยผมหน่อยได้ไหม
เมื่อกี้มึงจะทำเสียงผู้หญิงอยู่เลยไอ้เหี้ยมึงจะลงมึงจะลอกกูเหรอ
นี่ผมก็เสียงของผมนี่แหละ พ่อหนุ่มผมเป็นต้นไม้ไม่เป็นเหรอ เอาผมขึ้นไปหน่อยได้ไหม
ไม่มีทาง กูไม่พามันขึ้นมาหรอก พาขึ้นมากูก็ตายดิ
ไม่ตายสิพ่อหนุ่มก็ใจร้ายเกิน
มึงนี่สามรอบแล้วนะเสียงผู้หญิงเนี่ยนะมึงจะหลอกกูเนี่ยนะ มึงจะไปไหน
พ่อหนุ่ม จะสงสารผมด้วย ลูกคนนี้ไม่มีข้าวกินเลย
ไม่มีข้าวกินไอ้เหี้ยมึงจะกินเนื้อมนุษย์มึงก็บอกมามึงไม่ได้มาล่อกู
อยากกินข้าวมาก
กูบอกมึงแล้วไงมึงไปเฮ้ย กูจะกลับบ้าน
ก็ท้องไม่ได้กินข้าวว่าข้าวสุดแล้ว
โอ้ แม่งไอ้เหี้ยชีวิตแม่งบัดซบชิบหายเลยมาเจอเหี้ยอะไรไม่รู้
ดูท้องลุงได้เลย ดูท้องลุงได้เลย ดูดิไม่ได้กินข้าวมาตั้งนาน
ทุกคนผมขอย้ายที่นะไม่ไหวผมยืนไม่ไหวแล้ว
เอ้าพ่อหนุ่ม จะไปแล้วเหรอ
กูไม่ลงไปหรอกไอ้เหี้ยกูหาที่ยืนไหม
ลงมาหาผมก็ได้นะ
ไปหามึงกูก็ตายเลยฮะ
เออ
กูไม่ได้โง่ไอ้ควายเอ้ย
หนูเป็นคนดีนะ
มึงทำเสียงผู้หญิงเลยไอ้เหี้ยแม่งบ้าเปล่าสมิง ผู้หญิงเหี้ยอะไรมีก้ามึงเออเปล่า ลักษณะหุ่นมันนี้มึงไม่ได้เหี้ยอะไรมาฮะ
หนูมีแค่เสียงเดียวนี่แหละ
เหี้ยหลอกกูดิมึงหลอกกูดิ กูไม่เชื่อมึงหรอก
นี่คนพี่ คนพี่เอ้ยคนพี่ คนพี่ตรงนั้นน่ะ ช่วยผมหน่อย ผมหลงทาง ดีครับช่วยผมหน่อยครับผมหลงทาง ผมไม่มีที่อยู่ครับ ผมขอไปอยู่กับ ท่านได้หรือเปล่าครับ
เสียงเหี้ยอะไรฮะ ฮะเสียงเหี้ยอะไร
เสียงคนสวยไงคะ
คุย
ใช่ใช่ รู้ดีซะเหลือเกิน <laughs> เป็นไงล่ะเสียงของข้าน่ะ <laughs> รู้ไหมทำไมข้ามีหลายเสียงเพราะข้าไปกินคนมาแล้วไง <laughs> แค่เลย เอาเสียงพวกนั้นมาใช้
เรื่องของมึง แต่วันนี้มึงจะไม่ได้กินกูหรอกไอ้ควาย
อาหารสด
เฮียมีของดีแล้วว่ะกูว่า เจอต้นน้ำแล้ว เดี๋ยวมึงรอแป๊บนึงนะ
พ่อหนุ่มเอ้ย
ถ้ามึงไม่ไปนะเดี๋ยวกูจะให้ท่านฤาษีเนี่ย
พ่อหนุ่มเอ้ย อย่าเอาหนามทิ่มลุงเลยลุงก็ไม่มีที่อยู่จะมาทำไรลุงอีกแล้ว ช่วยมาดูแลลุงหน่อยดิลุงไม่สบายเลย ลุงตัวสั่นแล้วเนี่ย
ฮะ
ลุงหนาวมากเลย
หนาวเฮียเลยหนาวหิวคนนะดิ
ท่านลงมาดูลุงหน่อยดิ
นี่มึงจะทำอะไร
คุณพี่ครับ นี่คุณพี่จะไม่ลงมาเหรอครับ เราไม่มีที่อยู่เลย คุณพี่
คุณพี่ หนูไม่มีที่อยู่เลยนะ ลงมาสักทีเถอะ
กูขอเถอะมึงไปเถอะไอ้เฮียกูยังไม่อยากตายมึงไปดิไป
คุณพี่ คุณพี่
มึง
คุณพี่ ลงมาสักทีเถอะ หนูหิวแล้วนะ หนูหิวแล้วนะ
ได้ มึงต้องการแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวกูให้ท่านฤาษีจัดการมึงแน่ กูบอกมึงไว้แค่นั้นแหละ เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวกูจะให้ท่านฤาษีขาวจัดการมึง
มันข้าได้ยินเสียงของใครเลย
เสียง
เจ้าจะข้ามานะ ข้าฝากไว้ก่อน
ฮะ
มันจะมีเสียงอยู่ฝั่งนู้น ข้าขอไปเก็บฝั่งนู้นก่อนก็แล้วกัน เจ้าน่ะมันยากมาก รู้ดีนั่นเจ้าน่ะ ข้าขอไปกินฝั่งนู้นก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้มีโอกาสของผมแล้ว เดี๋ยวผมจะรีบลงไปแล้วก็รีบวิ่งออกจากป่านะพี่ๆ นะ แต่ว่าต้นไม้แม่งลงยากชิบหายเลยว่ะ
อาหารแสนอร่อยอยู่ที่ไหน ข้าได้กินอันหอมหวาน
เดี๋ยวผมจะขอกลับก่อนนะพี่นะ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมันตามมา ผมรีบกลับบ้านแล้ว โอกาสของเรามีนิดเดียวเนี่ย เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเอาไปเจอใหม่พี่นะ พี่นะ มันรู้ตัวแล้ว เดี๋ยวผมไปก่อน